สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มา พบกับปุยอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากนะคะไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำผัดซีอิ๊วไก่นะคะทุกคนนี่ค่ะก็จะมี ไก่นะคะหั่นแล้วนะคะมีบรอกโคลีนะคะแล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นบุกนะคะเราจะใส่เส้นบุกวันนี้นะคะ ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปในเส้นบุกนะคะ นี่เราก็ เดี๋ยวคลุกเคล้าไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้มีสีสันไม่จืดชืดนะคะทุกคน พอดีปุยไปเมืองไทยได้ซีอิ๊วดำมา <laughs> ปุยก็เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะมาทำกันเลยนะคะเราก็จะใส่ ไก่ลงไปเนาะ ใส่ไก่แล้วเราก็ อุ้ย เดี๋ยว ผัดไก่นะคะทุกคน ไก่ให้สุกนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะผัดไก่ ให้สุกก่อนนะคะ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะปุยก็จะใส่บรอกโคลีลงไปเลยเนาะ อันนี้ใส่ เป็นการทำใส่บรอกโคลีก่อนนะคะทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นบุกลงไปเลย นี่แหละค่ะ เพื่อนเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวก็เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนี้ก็ จับ ไม้อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ ดีเท่าไหร่นะคะปวดมือ อาการคนแก่ กำลังมาเยือนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะเราจะมาปรุงรสชาตินะคะ ที่ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วเราก็จะผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วไก่ใส่เส้นบุกนะคะทุกคน พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่ลงไปเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่สุกค่ะ นี่ค่ะทุกคนไข่ก็สุกแล้วนะคะเราก็จะมี ผัดไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ ร่วงหล่นลงไปก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วของเราเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ เดี๋ยวหาช้อนก่อน ขอใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย นี่ก็จะหมดละใส่หมดเลย อ่ะ บิดขวด <laughs> แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะทุกคน ผัดซีอิ๊วไก่ใส่เส้นบุกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โปรตีนผักไข่ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดไฟเลย ผัดซีอิ๊วไก่ใส่เส้นบุกก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆอร่อยๆมาฝากนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน